ไม่คิดค่าแฟรนไชส์นะครับ สวัสดีครับ ชื่ออานนท์นาคธารานันท์นะครับ ชื่อเล่นว่าบัวนะครับ ธุรกิจเราเป็นแฟรนไชส์เนื้อสวรรค์ชั้น 7 นะครับ ของเราเป็นเนื้อออสเตรเลียนำเข้า ของแท้เนื้อนุ่มรสชาติอร่อยถึงเครื่องแกงนะครับผม แล้วก็มีเครื่องเทศผสมนะครับ รสชาติก็ออกเค็มๆหวานๆทานอร่อยนะครับ ขายไม้ละ 20 บาทนะครับ แล้วก็เราก็มีราคาพิเศษสำหรับตัวแทนให้เพื่อไปบวกขายได้กำไรต่อนะครับ โดยที่ไม่คิดค่าแฟรนไชส์นะครับ แล้วก็ช่องทางติดต่อก็เป็น Facebook เพจเนื้อสวรรค์ชั้น 7 ได้เลยนะครับ แล้วก็ Line My Shop นะครับ ก็คือ @beef เนื้อสวรรค์ชั้น 7 นะครับ เบอร์โทร 0814579026 นะครับ ใครสนใจเป็นตัวแทนขายสามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์นี้นะครับผม สวัสดีครับ
thaifranchise center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 250,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 021019187
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ